ครับคลิปนี้นะครับจะเป็นวิธีการใช้งานกระบอกไล่นก พี วี ซี ไซส์ M สูตรอาจารย์เก้งนะครับ ตัวนี้จะเป็นสูตรใหม่นะฮะผมออกแบบมาให้ประหยัดแอลกอฮอล์มากขึ้นนะครับพ่นแค่สองครั้งเท่านั้นเองก็จะดังในระดับที่สูงสุด วิธีใช้ก็คือเปิดฝาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ในชุดจะมีแอลกอฮอล์แถมมาให้นะครับ เวลาเราพ่นเนี่ยฮะพ่นจ่อๆเลยนะครับ ใกล้ๆนะครับหนึ่ง สองนะครับสองครั้งแล้วก็ปิดฝานะครับ ปิดฝาแล้วก็ไม่ต้องปั่นไม่ต้องเขย่านะ ยิงได้เลยนะครับ นะครับ นี่เวลาเราจะยิงใหม่นะเราก็เปิดฝานะครับ เป่าไล่แก๊สเสีย เมื่อกี้ทิ้งนะครับ เติมลมนิดนึงนะครับ แล้วก็พ่นสองครั้งหนึ่งสอง นะครับ ปิดฝา ไม่ต้องปั่นไม่ต้องเขย่านะฮะยิงได้เลยครับ ครับ แล้วทีนี้เวลาเรายิงต่อเนื่องนะ มันจะมีแก๊สเสียสะสมมีน้ำสะสมนะครับ ให้เราเคลียร์ท่ออย่างนี้ฮะ นะครับสะบัดน้ำออกเติมลมเข้านะแกว่งแรงๆ ถ้าเราไม่เคลียร์ท่อเนี่ยบางทีจะจุดไม่ติดนะครับ นี่เวลาเราพ่นก็หนึ่งสองนะครับ ปิดฝา นะครับ ไม่ต้องปั่นไม่ต้องเขย่าฮะยิงได้เลย ครับ โอเคนะครับ นี่คือวิธีใช้นะครับ ทุกครั้งก่อนเก็บนะครับเคลียร์ท่อนะฮะ สะบัดน้ำทิ้งสะบัด น้ำที่ฝานะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็เอากระดาษทิชชู่ซับให้แห้งนะครับ แล้วก็เก็บได้เลยนะครับ ถ้าเราไม่ซับเนี่ยนานๆจะเป็นคราบ แต่ถ้าเป็นคราบเนี่ยก็เอากระดาษทรายถูตรงนี้ได้ ให้มันแววๆนะครับ ฝาผมเนี่ยไม่ต้องไปดัดไม่ต้องอะไรนะฮะ ผมทำล็อกไว้เรียบร้อยแล้ว สะดวกใช้งานได้นะครับ โอเคครับ ถ้าสนใจก็ ทักแชทมาได้นะครับขอบคุณมากครับ